วัสดีพี่น้องปองป่ายสุโขสกุลอันยองอันยองวันนี้กินข้าวเที่ยงครับได้กินข้าวเที่ยง กับข้าวเรา ก้อยกุ้ง กับผักเพื่อน เพื่อนบ้านเอามาให้ ทอดปลาแห้ง ตำแตง แก้วไข่เบิดอะไรเอามา เริ่มกันเลยบ่อหลายใหญ่ห้างหิวหิว แล้วก็กินเหมือน ปุถุชนคนทั่วไปนะครับกุ้งก็กินจ้อยจุ้งเนาะแล้วก็ตักเข้ามาปั๊บ ไป คำหนึ่ง อืม กุ้งแห้งกันไหมเนี่ย กุ้งแห้ง เอาไปตำเอาไปจะตำไทยปะ ใครจะเอากุ้งแห้งไว้ตำไทย อยากได้ไหมน้องนง กุ้งแห้งนะ แห้งเรียบร้อยในตำไทย
กุ้งอบ กุ้งอบ
ครับ ตำไทยอืมก้อยกุ้งขอท่า
เอาใบ บักกูดใส่บ่
อีกทีหนึ่ง มาได้ครับได้ไหมมา มันกินเราบะหมี่ข้าวเหนียวกินครับกินกับข้าวเจ้านี่แหละกินข้าวเจ้ากับไม่ต่างกันครับมาต่างกัน
อืมหนักกว่าปากเลย
ครับ กุ้งเล็กๆที่แกะเมื่อวาน กำครับด้วย เมียกับกินน้ำเลย
บ่กล้ากินดิบ
ห่อแบบเนี้ยห่อเข้าไป ห่อเข้าไปแล้วกินข้าวก็ตักข้าวใส่ปั๊บ
ฉันไม่กินดิบค่ะ
ช่วงพักเบรกไม่ใช่ช่วงพักเบรกพักอาหารกลางวัน เราจะขึ้นมากินบนห้อง ทำกับข้าวกินเองครับไม่ได้ไปกินร้านอาหาร วันนี้เถ้าแก่กับข้าไปไม่ไปครับทูกินจับ ที่บ้านไม่ได้อืม บักแตง บักแตงดอง แตงกวามาดอง
เชื่อม
มันแม่นได้เป็นของหวาน อา <laughs> หารกินเหรียญเนี่ย หวานเพิ่ม
อืมเขากินกับข้าวอะไรอยู่
แทนที่จะเฮ็ดพอดีสมๆอืมครับ
เขาไม่กินส้มเนี่ย
บอกเลยว่าทดลองเอาไปใช้วิธีนี้กินดูนะครับใครเอาไปกินลองวิธีนี้ดู ลองเอาวิธีนี้เอาไปใช้ดู เออ หาผักมาห่อ หาผักมาห่อ
เมี่ยงกุ้งบ่
เมี่ยงกุ้ง สะระแหน่ มากัน หิวหิวหิว เร่งงานวันนี้เร่งงานให้เท่าแก่ เร่งงานหลาย ไปล่างผักมาอีกได้เป็นยัง ผักก็เอามาหน่อยพอได้เมียกันเลย
รู้กินนั้นเบิดก่อน
อืม
ค่อยว่ากัน
ใส่ตอนยังไงข้ามยังไงไปเลยกินสองคน
อ๋อ
อืมของเหมาะของ
น่ากลัว
เหมาะขนาดครับ ทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองครับมีอะไรก็กินครับมีอะไรก็กิน มะเขือเทศ อืมหวาน มะขามเทศหวาน
เพิ่นสิส่งหยังมาให้ ผู้ใดส่ง
ครับ ทำเองครับทำเอง วิธีการที่ทำคือ กุ้งขาวที่เมื่อวานที่ผมให้ตัวเล็กแกะเปลือกออกแกะเปลือกออกแล้วมาตำ ตำให้เป็นขึ้นลาบเหนียวเลย มันมีข้าวคั่วไม่ได้ใส่ข้าวคั่วเปลี่ยนขึ้นมาใส่ตีมันบ่มี <laughs>
บรสเกาหลีเลยจ้า
ปลารสกะหรี่แกมี ปลารสกะหรี่
บรสเกาหลี
ปลาหมึกแห้ง หมึกกระดองกับไปตาแข็ง
เอ้ยเว้ย นี่นี่หยังเนี่ย
อืม
เขาเอิ้นปลาซิวบ่
อืม อืมเหนียวดี
ปลาซิวทอด
เหนียวดี นี่ครับมาทำงานต่างบ้านต่างเมือง ก็ไม่ได้กินหรูกินล้านะครับไม่ได้กินหรูกินหรากินเท่าที่มี ที่เขาเห็นลงเฟซที่เขาเห็นลง ลงเฟซลงคลิปลง TikTok ลงกันแพลตฟอร์มนั่นแพลตฟอร์มนี่เห็นเขาอยู่ดีสบายเห็นเขาไปเที่ยว เขามีเวลาว่างเขาค่อยไปนะครับเขาเว้นจากการทำงาน แต่เวลาเขาทำงานเขาทำจริงๆเด้อ ทำก็ทำหนักเหนื่อย
ฝากกันทุ่งนั่นเราไปให้เพิ่น
อืม
กุ้งแห้งค่ะ กุ้งอบ
ใช่ไหมครับนี่แหละครับวิธีการการกิน กินง่ายๆกินแซ่บๆเอาเข้าไปครับ
เออ เพิ่น
มุงข้าว
โอ้
อืม
อะไร จี
ดีตลอด เหมาะกันนะ